มืดๆค่ะเห็นไหม ไปเดี๋ยวเจ๊จะเดินไปเดินตรงไปก็ไปขึ้นรถค่ะ ถ่ายอีกแบบสักคลิปหนึ่งเนาะมาดู ของแบบถูกๆค่ะ แต่เข้ามาเฉยๆนะคะไม่ได้ซื้อ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร วันนี้เดินมาช้อปปิ้งค่ะ เดี๋ยว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรนี่มันพวก เครื่องเขียนนะเนาะร้าน มา เจ๊ก็กลัวกันเวลาเดินเข้ามาไลฟ์สด ถ่ายที่ชุมนุมที่คนเยอะๆไม่ได้อยู่ เดี๋ยวเขาว่าออกมา ใช่เจ๊นี่ก็มันหน้าละมันโหนกเนาะ ถ้ามาเดินดูเฉยๆค่ะ เดี๋ยวเดินไปขึ้นรถตรงนี้เอง เดินตรงไปข้างนอกเมื่อกี้นี้11 เหรียญเอ้ยใช่11 เหรียญ ขึ้นบาทหนึ่งค่ะที่นี่ อะไรอะไรก็ขึ้นแต่เงินเดือนดูแล้วจะไม่ขึ้นบ้าบอ เนี่ยแต่อีรถรางเนี่ยไม่ขึ้นค่ะ เท่าเดิมราคา2 เหรียญก็อีก6 เซนต์ เดินตรงไปค่ะ ไปขึ้นในรถเมล์เมื่อกี้นี่ขึ้นรถไฟใต้ดินแค่ป้ายเดียวเองค่ะ5 เหรียญ ที่จริงเราขึ้นในรถรางก็ได้ แพงหน่อยนะ5 เหรียญ ป้ายเดียว มืดๆค่ะวันนี้ไม่มีแดดเลยอ่ะ มาก็วันนี้ก็เจ๊ อารมณ์ดีค่ะถ่ายมาไปเลยเนาะ4 คลิป <laughs> ไม่มีอะไรทำครับว่า แหมก็ถ้ามันไลฟ์สดได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดไลฟ์ได้มันก็ ขึ้นไปไลฟ์บนรถเมล์กลัวเหมือนกันนะคะ คนเยอะแล้วก็พูดแบบเสียงดังไม่ได้ไง เนี่ยเดี๋ยวเดินตรงไปนี่ก็ ข้ามไปฝั่งนึงก็ไปขึ้นในรถเมล์ค่ะ101ไม่ใช่ต้องขึ้น111แต่ให้ดูเล่นๆนะคะไม่มีอะไรมาตอนนี้เจ๊จะนั่งรถ111ไปลงละหารไทยไง แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ไปกินนะคะอาหารไทยขายแพงเวอร์ กินเข้าไป มื้อหนึ่งปาเข้าไป100 กว่าเหรียญบ้าบอ นานๆทีถ้าเกิดอยากกินอ่ะ ทำแบบไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่เลย111เอ้ยนี่1101ไม่ใช่ค่ะต้องขึ้น111จะเดินไปดีไหมคะเดี๋ยวไม่ชนเอาค่ะ พยายามดูว่าจะ แล้วจะไม่ค่อยใส่ เมื่อกี้เสียงแบบดังไหมคะเมื่อกี้เจ๊ไปย้อนฟังดูเสียงมันทำไมค่อยจังเลยอ่ะ ตอนนี้แบบดังไหมคะ แถวนี้เขาเรียกว่าถนนไอ้นี่ค่ะวันชัย คนไทยแล้วดูแล้วก็รู้จักอยู่ค่ะแถวนี้ก็มีแบบร้านอาหารไทยก็มี วันชัยร้านอาหารไทย อยู่ตรงโน้นค่ะ เลยมาแล้ว เนี่ยป้ายรถอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคนะคะรักนะคะจุ๊บๆเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่อุ้ยรถมาแล้วค่ะ